สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับ ในเรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วน อี พี ที่หนึ่ง นะครับ มาดูครับข้อนี้เขาบอกว่ามันมันเห็นโจทย์ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวครูจุนค่อยๆเลื่อนให้ดู <coughs> เขาบอกว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง นะครับ มุมยอดมีขนาดเท่าขนาดเป็นสามเท่าของมุมที่ฐาน นะครับสองมุม นะครับ ซึ่งเท่ากันสองมุมที่ฐานนะครับเท่ากัน ถ้ามุมยอดมีขนาดหนึ่งร้อยแปดองศา มุมที่ฐานมีขนาดกี่องศา เอ่อมุมที่ฐานเท่ากันนะครับนึกได้อยู่สามเหลี่ยมเดียวครับคือสามเหลี่ยมอะไรครับ หน้าจั่วนะครับ เขาบอกว่ามุมข้างบนนะครับมีขนาดสามเท่าของมุมข้างล่างก็คือเป็น สามเอ็กซ์ นะครับให้มุมข้างล่างเป็น x ก็พอ อย่างนี้นะครับ อ่าก็จะได้เป็นรูปแบบนี้เพราะเขาบอกว่าเป็นสามเท่าของมุมข้างล่างซึ่งมุมข้างล่างมีค่าเท่ากันสามเหลี่ยมครับมีมุมภายในรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นแต่ละมุมรวมกันต้องได้เท่าไหร่ครับ สามเอ็กซ์ บวก x บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบครับผม เขาบอกว่ามุมที่ฐานมีขนาดมุมละเท่าไหร่หนูก็เอาทุกตัวนี้มาบวกกันก่อนครับแต่ละอันเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งครับได้เป็น ห้าเอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบครับ นักเรียนก็เหมือนเดิมครับหาค่า x ให้ครูจุนด้วยนะครับแค่นั้นเอง ครับต่อเลยนะครับต่อไปเป็นข้อที่สิบเอ็ดครับเขาบอกว่าจินดามีขนมอยู่ในกล่อง นะครับมีอยู่ในจินดามีขนมอยู่กล่องหนึ่งแบ่งให้น้องไปสอง ในสามของขนมในกล่อง นะครับในกล่องมีทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ครูจุนให้เป็น x ละกันเขาบอกให้น้องไปสองในสาม ก็สองส่วนสาม นะครับปรากฏว่าน้องได้รับขนมไปแปดชิ้นก็แสดงว่าเท่ากับแปด เดิมจินดามีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ นะครับโอเคไหมครับ พอดีว่าครูจุนอัดเป็นแนวตั้งนะครับงวดนี้มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดนะไม่ไม่ไม่ค่อยได้เต็มเต็มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังไงเดี๋ยวครูจุนจะแก้ไขให้ทีหลังนะครับตอนนี้ได้อัดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับน่าจะชัดขึ้นแล้วตอนแรกเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบตรงนี้นักเรียนครับจะเห็นว่ามันกำลังหารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณครับก็ได้เป็น สองเอ็กซ์ เท่ากับแปดคูณกับสาม นะครับอ่า x เป็นเท่าไหร่หาให้ครูจุนมาด้วยนะครับโอเคไหม ต่อมานะครับ เขาบอกว่าหนึ่งในห้า หนึ่งในห้าของจำนวนนักเรียน นะครับในชั้นเรียนเป็นนักเรียนชายโอเคครับสองในห้า คือชาย นะครับคือชายนะครับคือชาย สองในห้าคือชายแต่ว่านักเรียนชายมีทั้งหมดกี่คนรู้ไหมอ่ะ ไม่อ่านโจทย์ให้ครบก่อนแล้วกันนะครับเป็นนักเรียนชายถ้ามีจำนวนนักเรียนชายในชั้นเรียนสิบคนจะมีนักเรียนทั้งหมดกี่คนเอางี้เราไม่รู้ก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่คนจำนวนนักเรียนทั้งหมดเราไม่รู้ว่ากี่คนเราให้มันเป็น x ก็คือสองในห้าของ x เนี่ยเท่ากับสิบก็คือนักเรียนชายเนี่ยนี่คือนักเรียนชาย ชายนี่ก็คือจำนวนนักเรียนชาย เอามาเทียบกันเพื่อจะได้หา x ครับห้ากำลังทำอะไรอยู่ครับหารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบคูณกับห้านะครับก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับห้าสิบ นะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ หาเองนะครับหาเองอ่ะมาดูข้อต่อไป นะครับ มาดูโจทย์พวกนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอายุ นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอายุบ้างนะครับ <coughs> เขาบอกว่าสุชาติมีอายุเป็นสองส่วนสามของนิดาถ้าสุชาติมีอายุเท่ากับสามสิบ นิดาจะอายุเท่าไหร่นะครับ สุชาตินะครับมีอายุเป็นสองส่วน อ่าสองส่วนสามของนิดาซึ่งนิดาอายุเท่าไหร่ครูจุนไม่รู้ครูจุนให้เป็น A ไป นะครับนี่คืออายุของสุชาติอันนี้คืออายุของสุชาตินะครับ ของสุชาติ แต่เผอิญเขาก็บอกว่าสุชาติเนี่ยอายุสามสิบปีเอ้าแสดงว่าอันนี้ก็ต้องเท่ากันสิเพราะอันนี้ก็คืออายุของสุชาติเช่นกัน นะครับสุชาติเท่ากับสุชาติอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ A เนี่ยคืออะไร A ก็คืออายุของนิดานะครับให้ A นะครับ A เท่ากับ อายุ ของ นิดา นะครับอายุของนิดา จากนั้นครับสามตัวนี้กำลังหารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณก็ได้เป็น สอง เอ เท่ากับสามสิบคูณกับสาม นะครับก็ได้เป็นเก้าสิบนะครับเท่ากับ สอง เอ A เท่ากับเท่าไหร่ครับผมอ่าไปหาเอาเองนะครับ อ่าต่อนะครับเป็นข้อที่สิบสี่ เขาพูดถึงนัดดาอายุเป็นสองส่วนสามของสุดา สุดาอายุเท่าไหร่ครับไม่รู้ครับให้เป็น B ไปก่อน เขาบอกว่าถ้านัดดาอายุเท่ากับสิบสองถ้าเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับก็คือสามส่วนสี่ของสุดานี่คืออายุของสุดานะครับ B คืออายุของสุดา แต่สามส่วนสี่ของสุดาก็คืออายุของอะไรครับนัดดา นะครับนัดดา แต่เขาบอกตรงนี้มาครับนัดดาอายุเท่าไหร่ครับสิบสองปีเอ้าแสดงว่าไอ้ก้อนนี้ก็เท่ากับสิบสองไปด้วยสิครับเพราะมันก็คืออายุของนัดดาทั้งคู่จากนั้นนะครับสี่ตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับหารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณครับก็ได้เป็นสิบสองคูณกับสี่ นะครับได้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเอาสามไปหารขอคำตอบด้วยครับนะครับนักเรียน โอเคนะครับต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ข้อต่อไปเลยเขาบอกว่าอันนี้จะยากนิดนึง เมื่อหกปีที่แล้วบุตรอายุเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในสี่ของอายุบิดาปัจจุบันบุตรมีอายุสิบสามปี ปัจจุบันบิดาอายุเท่าไหร่นะครับเมื่อหกปีที่แล้วถ้าเกิดว่าอยากทำโจทย์ประเภทนี้นะครับก็อาจจะต้องทำเป็นตารางนิดนึงอ่าอันนี้เป็นอายุของอ่าของบุตรละกันบุตร บุตรนะครับอันนี้เป็นของอะไรครับบิดา บิดานะครับบิดาแป๊บนึง บิดา เมื่อหกปีที่แล้วอายุของ อายุของบุตรนะครับอ่าหกปีที่แล้วบุตรมีอายุเป็นหนึ่งในสี่ของบิดา หนึ่งในสี่ของบิดานะครับก็ให้บิดาเป็น x ก่อนก็ได้เมื่อหกปีที่แล้วก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ ของบิดานะครับนี่คือหกปีที่แล้วครับหกปีก่อน พอมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับพอถึงปัจจุบันมันก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนสี่ บวกหกสิครับเพราะว่ามันทำไมถึงต้องบวกหกครับมันผ่านมาอีกหกปีถูกต้องครับมันผ่านมาอีกหกปีสมมติว่าตอนนี้ผมอายุยี่สิบ นะครับหกปีที่แล้วผมอายุยี่สิบแสดงปัจจุบันผมต้องอายุยี่สิบหกอย่างนี้ครับแสดงบิดาก็เหมือนกันครับก็ต้องมีอายุเท่ากับเท่าไหร่ครับ x บวกหก แต่พอดีเขาบอกว่าถ้าบิอ่าถ้าปัจจุบัน นะครับถ้าปัจจุบันบุตรมีอายุสิบสามปีเอ้าแสดงว่าอีเนี่ยตอนนี้มีอายุเท่ากับสิบสาม แล้วบิดาอายุเท่าไหร่บิดาอายุเท่ากับ x ครับเราหา x ให้ได้เราก็เลยจับเป็น นะครับหนึ่งส่วนสี่ x นะครับบวกด้วยหกเท่ากับสิบสามไว้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างยากนิดนึงแหละนะครับแต่ก็กอดูซ้ำไปซ้ำมานะครับลูกจะได้เข้าใจหกกำลังบวกอยู่ย้ายข้างสมการไปลบได้เป็นสิบสามลบหก ฝั่งนี้เหลือ x ส่วนสี่ไปเลยเพราะว่าหนึ่งคูณ x ได้เป็น x อยู่แล้ว สิบสามลบหกนะครับสิบสามลบหกเป็นเท่าไหร่ โอ้ยเกินน้ำลายแป๊บนึงสิบสามลบหกเหลือเจ็ดนะครับตรงนี้ก็ได้เป็น x ส่วนด้วยสี่ x เป็นเท่าไหร่ บอกมาด้วยครับพร้อมสรุปให้ด้วยนะหลายข้อแล้วครูจุดไม่ได้สรุปให้ฟังต้องสรุปว่าปัจจุบัน บิดา อายุปึ๊บก็คือคำตอบตรงนี้เอามาใส่ด้วยโอเคไหมครับ